เชิญป้าหมีจับคนต่อไปครับ
มามีไหม เอาไก่ออกเลยดิ ไปเอ็ดไปเอ็ด
ป้าแต๋วครับผม ตอนนี้เหลือหนึ่ง เหลือแปดคนสุดท้ายนะครับ ก็จะคัดจะคัดออกอีกแค่ห้าคนนะครับ ขึ้นมาจับลูกขึ้นมาจับ ขึ้นมาจับอันนึง เอาเลย เอาเลย เก่งมากพี่นะ
หมดบ้านแล้วหมดบ้านแล้ว เหลือทุกคน
แม่จับแม่จับ เดี๋ยวจับออกกันเองนะเดี๋ยว ออกอีกสองคนนะครับสองคน
ไอ้คนอื่นจับมั่งเนี่ย ไอ้คนอื่นจับมั่งนะ ไอ้ไปด้วย จับออกนะ
สองอันนะครับแค่สองอันนะครับ
อันเดียวอันเดียว อันเดียวนั่นคือออกนะ
โอเคที่เหลือมานะที่เหลือมา
ไอ้ฟู
กำลังจะบอกว่าอย่าให้พ่อจับ
มาแต่พี่ร่วงนะ
หมดทั้งบ้าน
เก๋ออกนี่คือสามคนเนี่ยที่ได้